สนับสนุนรายการโดย
รู้ทันป้องกันเบาหวานความดัน ขอแนะนำ DB9 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลสุขภาพแบบองค์รวม และฟื้นฟูสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ด้วยสมุนไพรและสารสกัดจากธรรมชาติ 9 ชนิด อุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญอย่างพลูคาว ผงอาร์ติโชก ใบหม่อน ผักเชียงดา เจียวกุหลาน มะระขี้นก เมล็ดลินิน และมะขามป้อม โปรโมชั่นพิเศษสุดเพื่อคุณและคนที่คุณรัก DB9 1 กระปุก 30 แคปซูล ราคาปกติกระปุกละ 990 บาทนะคะ โปรโมชั่นพิเศษช่วงแนะนำซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุก รวม 90 แคปซูลค่ะ จากปกติ 2,970 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น และพิเศษสำหรับโปรโมชั่นซื้อ 2 กระปุก แถมฟรีถึง 4 กระปุก รวม 6 กระปุก คุณยังได้รับกาแฟกระชายขาว 10 ซอง ทั้งหมดนี้รวมมูลค่า 5,940 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น คุ้มมากเลยค่ะ โทรสอบถามเพิ่มเติม หรือโทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้าน และมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
มายาเอนเตอร์เท
วันนี้อยู่เราสองคนค่ะแจ๊กกะลีนค่ะ
น ฝนมายา Channel จ้า
ใช่นะคะ เจอกันเป็นประจำเวลานี้ละค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำสำหรับใครที่อยากจะเขาเรียกอะไรมอบของขวัญให้กับคนที่เรารัก
ใช่หรือว่ามอบให้ตัวเองก็ได้เนี่ยสำหรับผลิตภัณฑ์ DB9 กับคุณซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้ค่ะจัดโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันซื้อ1แถม2ซื้อ2แถม4แถมไปแล้วนะคะกระชายขาวด้วยกาแฟด้วยโอ้โหแถมเยอะจริงๆนะคะราคาก็ดีสอบถามได้เลยโปรโมชั่นที่
ค่ะ ใช่
026669456 จ้า
ใช่นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้มาดูข่าวแรกดีกว่าเติมความสดใสวันจันทร์กับสาวสวยน้องแนทเธอรีนนั่นเองนะคะน้องแนทเธอรีนคือใครน้องแนทเธอรีนนะคะเคยเป็นอดีตสมาชิก BNK48 นะคะตอนนี้เขาแยกเดี่ยวแล้วค่ะมาทำซิงเกิลของตัวเองแล้วน่ารักมากจริงๆค่ะซิงเกิลที่2ของเธอชื่อเพลงว่า
ค่ะ
Innocent Innocent ก็แปลว่าใสๆไร้เดียงสานี่เหมาะกับฝนมาก
เหมือนหนูไง เสียงใสๆไร้เดียงสาไง
ใช่ซึ่งถ้าฝน innocent ก็คือฟ้าผ่าเลยนะคะ เอาเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะน้องแนทเธอรีนเนี่ยที่มาที่ไปของเพลงเป็นยังไงแล้วก็ได้ข่าวว่าพ่อเขาห่วงมากด้วยเพราะลูกสาวก็สวยจริงๆเอาเป็นว่าไปฟังสัมภาษณ์น้องแนทเธอรีนกันเลยค่ะ
โอ้ย
ค่ะก็นี้นะคะเป็นซิงเกิลที่ 2 แล้วนะคะทุกคนซึ่งชื่อเพลงว่า Innocent ค่ะ บ่งบอกตัวตนของหนูเลยค่ะ <laughs> กระแสตอบรับดีมาก ตอนนี้คือ 400,000 กว่าวิวแล้วนะคะ 500,000 แล้วด้วย ใช่ ใช่ ตอนนี้ 500,000 แตกแล้วนะคะ 2 วันเท่านั้นค่ะ ก็ อย่างเพลงนี้ค่ะ พูดถึงการที่ เราเป็นเด็กผู้หญิงที่พ่อดุค่ะ แล้วคุณพ่อไม่ให้มีแฟน <laughs> คุณพ่อไม่มีแฟนแล้วเราก็แบบแอบคุยกับผู้ชายตอนคุณพ่อหลับค่ะ อันนี้เพลงเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ <laughs> แต่เรื่องจริงอะครึ่งเดียวค่ะคือคุณพ่อไม่มีแฟนค่ะแต่หนูไม่เคยทำพฤติกรรมอย่างนั้นนะคะ ค่ะ เคยค่ะเคยคุยค่ะคุณพ่อบอกเรียนจบแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน คือไม่ได้แปลว่าเรียนจบมีได้นะแปลว่าเรียนจบแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกัน ค่ะ มันจะมีคลิปเบื้องหลังใช่ไหมคะคลิปเบื้องหลังของการถ่าย MV อะค่ะซึ่งก็จะมีพี่เซนต์นะคะ มาเล่นเป็นพระเอกหลักแล้วคือพี่เซนต์น่ะตัวจริงหล่อมาก คือในคลิปมันบ่งบอกทุกอย่างเลยค่ะหนูคือเสียอาการแล้วก็แบบตอนเขายื่นหน้ามาใกล้หนูก็แบบ <laughs> หน้านี่ เสียอาการจริง ใช่ค่ะ เพราะเรา innocent อยู่แล้วค่ะ อุ้ยจริงๆจริงๆก็มีมุมที่ดีใจค่ะดีใจที่แบบเราได้เปิดตัวเพลงสักทีเพราะเราดองมาตั้งแต่เดือน8 <laughs> ใช่ค่ะแต่ก็อีกความรู้สึกก็รู้สึกแบบ กดดันค่ะเราเป็นศิลปินเบอร์แรกใช่ไหมคะดังนั้นแบบ มันก็จะ พอคนมองเข้ามาที่เราปุ๊บคนก็จะรู้สึกถึงคำว่านาวานนะคะ ใช่แบบเหมือน ใช่ค่ะเพราะเราเป็นคนแรกไงคะแล้วค่ายนาวานก็เพิ่งเปิดนะคะก็ตอนนี้ยังมีแค่เรา เราก็เลยแบบเหมือนเป็นหน้าเป็นตาของนาวานช่วงขณะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกก็เริ่ม <laughs> มันก็เลยแบบรู้สึกนิดนึงว่าแบบอุ้ยแบบ อะไรเงี้ยคนในค่ายคนต่อไปเนี่ยอุ้ยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะสวยๆหล่อๆกันทั้งนั้น ได้ ดูจากคนแรกก็รู้แล้วค่ะ นะคะ
นะคะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ก็เป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายนาวาวมิวสิกนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะนะคะทีนี้เราไปดูหมดความซึ้งความน่ารักของคู่นี้บ้างนะคะสำหรับซีรีส์วายซีและนุนิวนะคะน้ำตาไหลนะคะที่ได้ร่วมงานกันเขาแบบว่าเป็นความซึ้งมากเพราะเขาสนิทกันมากเลยนะซีรีส์นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อคุณขาก็เรียกได้ว่ามีกิจกรรมดีๆแล้วก็ on air เพิ่ง on air ไปตอนแรกนะคะวันที่ 19 ที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะอ่ะเขาจะพูดถึงกันว่ายังไงบ้างเดี๋ยวไปอัปเดตกันค่ะ
จะปิดกล้องแล้วอ่ะ แล้วเราก็คิดถึงบรรยากาศว่า โอ้ยเพราะว่าเราไม่ใช่แค่นักแสดงที่สนิทกันอ่ะมันเป็นทีมงานไม่ว่าจะเป็นโปรดิวเซอร์ทุกอย่างฝ่าย continue ตากล้องทุกอย่างเลยเราสนิทกันแล้วคุยเล่นกันแบบเหมือนเป็นครอบครัวแล้วล่าสุดแบบไม่ได้ออกกองนานใช่ไหมเราออกคิว3 30 31นะ
31
31อะแล้วก็แบบคิดถึงมากอะเพราะตอนนั้นหยุดไปแค่2 อาทิตย์เองคิดถึงมากๆเลย
หยุดแค่2 อาทิตย์แต่แบบพอเรากลับมาเจอกันอย่างเงี้ยรู้สึกว่าทำไมมัน <laughs> นานนานจังเลยเพราะว่าเราแบบเราเจอกันแทบทุกอาทิตย์เลยก่อนหน้านี้
นานมาก โอ้โหเห็นเราเห็นตั้งแต่ห้องเวิร์กช็อปแล้วอะ ว่าน้องเป็นคนมีของแล้วเราเจอน้องครั้งแรกเราบอกพี่ออฟแล้วว่าน้องคนนี้ดังแล้วก็มีของ แล้วน้องตอนยังไม่รู้เลยว่าน้องร้องเพลงเพราะแล้วก็มาเห็นการแสดงของน้องแล้วก็ การไม่รู้ว่าเอาเวลาไหนไปฝึกน้องก็เรียนด้วยอย่างเงี้ย
ตกใจเลยครับไม่คิดว่าเฮียจะร้องไห้ <laughs> แล้วพอเห็นเฮียร้องไห้ผมก็จะ ก็แบบน้ำตาก็เริ่มมาเหมือนกันเพราะแบบ เราไม่เคยเห็นเฮียร้องไห้นี่เป็นครั้งแรกๆเลย ก็รู้เลยว่าเฮียก็คงจะ มีความสุขจริงๆแล้วก็แบบรู้สึกดีมากๆจริงๆ
โถอุตส่าห์เก็บฟอร์มมาตั้งนาน ว่าเป็นคนแบบนิ่งๆ
<laughs> โป๊ะเลย
<laughs>
<laughs> ครับนั่นแหละ ตอนแรกก็ไม่ครับไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวังมากขนาดนี้ แต่แบบ <laughs> ก็มันก็ไม่คิดว่าเฮียจะ <laughs> ภูมิใจตัวแบบภูมิใจ ไม่เฮียก็คงภูมิใจในตัวผมอยู่ใช่ไหม
อ่ะภูมิใจภูมิใจสิ
ภูมิใจ <laughs> นั่นแหละผมก็ไม่คิดว่าเฮียจะภูมิใจในตัวผมขนาดนี้
อ่า ข้อดีเหรอครับห้ามพลาดก็ อย่างที่บอกไปเรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เราอยากยกระดับการแสดงหรือว่า ภาพหรือว่าอะไรภาษาที่ใช้ในการสื่อสารอะไรเงี้ยให้หรือว่า สังคมอะไรเงี้ยเราอยากสื่อสารให้ทุกคนแบบว่าดูแล้วแบบ เข้าใจเพราะว่าในสิ่งที่เราสื่อสารไปเรื่องสมรสเท่าเทียมมันก็เป็นเรื่องจริงคำพูดไดร็อกเรารู้สึกว่า
อืม
มันก็จะมีความ real นี่แบบนิยายมันจะมีความการ์ตูนใช่ไหม ส่วนซีรีส์เราก็จะมีความแบบ real มากขึ้นให้ดู real มากขึ้นก็จะมี
อืม
ครบรสเลยไม่ว่าโรแมนติกดราม่าอุ้ยครบรสเลยอะ
อืมใช่ครับมีทุกอย่าง
ใช่ก็อยากให้ติดตามแต่เราส่วนตัวถ้าเราเอาตัวเองออกมาเราชอบเรื่องภาพมากๆเรื่องภาพมากๆแล้วก็เรื่องเพลงมากๆรับรองว่า มีความเกาหลีแน่นอน ใช่เราชอบมากๆ
<laughs> อืมครับผมก็ชอบเหมือนกันแล้วก็สิ่งที่ชอบมากๆอย่างหนึ่งก็คือเรื่องที่เรามีการสนับสนุนเรื่องสมรสเท่าเทียมนี่แหละครับรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับสังคมในตอนนี้ครับก็ ผมแล้วก็นักแสดงทุกคนพี่ออฟแล้วก็ทีมงานทุกคนก็อยากจะสนับสนุนเรื่องนี้อย่างเต็มตัวจริงๆแล้วก็ตั้งใจสนับสนุนจริงๆครับ
ใช่แล้วก็แบบว่าพล็อตเรื่องเป็นแบบแนวใหม่ด้วยแบบมั่นหมายกันตั้งแต่เด็กแล้วก็มีความที่หนูเกื้อมีสอง character แล้วก็ปัญหาที่เจอมันมีมากมายมากในเรื่องแล้วก็มีอะไรที่แบบว่า เราว่ามันเจ๋งนะ
อืมมัน
เราอ่านบทเรายังรู้สึกชอบเลยแบบว่าบาง ซีนแต่ละซีนมันแบบสำคัญอะเออก็ไม่อยากให้พลาดสักวินาทีเดียวครับผม
EP แรกนะครับออนวันที่ 19 วันเสาร์ที่ 19 กุมภาพันธ์นี้ทางช่อง Workpoint นะครับ 4 ทุ่มครึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ติดตามได้ทุกๆวันเสาร์เลยนะครับเวลาเดิม
ก็เรียกได้ว่า
ถือว่า เป็นคู่จิ้นที่กำลังมาจริงๆนะคู่นี้โอ้
ถูกต้องเคมีเข้ากันดีมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นติดตามผลงานของพวกเขานะจ๊ะ
ค่ะ นะคะทางช่อง Workpoint เนาะ
ครับผม
ค่ะมาดูกันต่อนะคะกับช่วงมายาเรตติ้ง
อ้า
วันนี้นะคะจะไปพาไปดูนางเอกสุดแกร่งที่ไม่ยอมใครค่ะคือต้องบอกว่าละครช่วงนี้เราก็จะได้เห็นบทบาทหลายๆเรื่องนะคะที่นางเอกเป็นแบบแกร่ง
ว ค่ะ ใช
สาวสู้ชีวิตนะคะคือแบบว่าไม่ยอมให้นางร้ายมาตบตีอย่างเดียว
่ ไม่ยอมค่ะมือง้างรอเลยที่จะมาตบนะ
อ๋อ วันนี้เราเลยมี top 5 มานำเสนอนะคะคนแรกดังมากคนนี้นะคะจากละครซึ่งกำลัง
ค่ะ
on air และโกยเรตติ้งอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ใบเฟิร์นพิมชนกจากละครเรื่องสร้อยสบันงาทางช่อง 3 นั่นเองนะคะถ้าพูดถึงสาวสวยสายฟาดในละครพีเรียดก็ต้องยกให้น้องงามรับบทเป็นงามใบเฟิร์นเนี่ยละค่ะในละครสร้อยสบันงาค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเรื่องนี้นะคะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีฝีมือการแสดงของใบเฟิร์นเนี่ยเรียกว่าไม่เคยธรรมดานะคะแล้วก็สะกดใจคนดูได้ทุกเรื่องค่ะซึ่งเรื่องนี้เองนะคะใบเฟิร์นก็ได้ทำให้แฟนละครอินหนักกับบทงามถึงขั้นรอลุ้นว่างามจะเอาคืนกับคนที่คอยกลั่นแกล้งเธออย่างไรเพราะว่านางร้ายมีทั้งรุ่นแม่รุ่นลูก
อืม ใช
รุ่นหลาน่ทั้งบ้านน่ะ
ทั้งบ้านเลยทุกเจนเลย
โอ้ เอา จริงอะติดตามความฟาดของงามในสร้อยสบันงาได้ทุกวันจันทร์อังคารเวลา
ว่าไป
20:30 นนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะคนต่อไปนางเอกยุคนี้ใส่แกร่งนะคะอย่างมิลินค่ะในเรื่องที่รับบทโดยสาวนิชาณัฐนิชาไง
จ้า
ในละครเรื่องเกมปริศนานะคะคุณมิลินคนนี้เลยค่ะต้องบอกว่าเธอมารับบทเป็นทายาทตระกูลวีระยะวานิชค่ะเว้นนานนิดนึงในละครเกมปรารถนานะคะโดยมีก็แบบว่าสายฟาดแบบมีชั้นเชิงทุกอย่างในชีวิตก็คือการแข่งขันแล้วก็ไม่มีวันยอมแพ้ใครง่ายๆก็รับบทนิชาณัฐนิชาเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ปลด
ของพี่แซม จริง
skin นะคะปลดล็อก skin การแสดงของสาวนิชาได้เลยทีเดียวรับชมการฟาดฟันแบบใช้สมองเอาชนะทุกเกมของมิลินได้ในเกมปรารถนาทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา 20:00 นนะจ๊ะ
คุณผู้ชมแวะมาที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะเจอกับคนนี้เลยคนที่3ได้แก่น้องแยมมนทิรานั่นเองนะคะกับละครเรื่องเพชรฆาตจันเจ้า
ค่ะ อืม
แน่นอนเธอรับบทเป็นจันเจ้านั่นเองนะคะเป็นแบบว่าเพชฌฆาตที่ความจำเสื่อมค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะสาวแยมมนทิรานะคะก็ได้ท้าทายฝีมือของตัวเองค่ะต้องเล่นเป็น2 character ทั้งบู๊แล้วก็ comedy นั่นเองค่ะ
อืม
แต่ถึงแม้จะยากแค่ไหนแยมก็เอาอยู่นะคะจนคนดูชื่นชอบแบบว่าติดตามแล้วก็ชมไม่หยุดเลยค่ะ
ค่ะ
รอดูกันได้นะคะกับจันเจ้าที่กำลังเอาตัวรอดจากการถูกไล่ล่าในละครบู๊ comedy เพชฌฆาตจันเจ้าทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะเวลา 20:20 น.
นะคะทีนี้มาดูละครเย็นกันบ้างนะคะสำห้รับอีกหนึ่งสาวตัวเล็กจากละครเรื่องยมทูตกับผู้สาวก็คืออายกมลเนตรนั่นเองนะคะ
โอ ดูอยู่ชอบน่ารักกุ๊กกิ๊ก
น่ารักกุ๊บกิ๊บเลยนะคะถึงแม้จะไม่ได้ฟาดเน้นๆเหมือนคนอื่นแต่ก็เป็นสาวอีกคนหนึ่งที่สู้ไม่ถอยเลยค่ะสำหรับอายกมลเนตรนะคะโดยเฉพาะเขาสู้เพื่อให้วิญญาณกลับเข้าร่างตัวเองอีกครั้งซึ่งสาเหตุที่ตัวเล็กเนี่ยออกจากวิญญาณออกจากร่างเนี่ยเกิดจากนิสัยจอมวางแผนแล้วก็เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ของเธอนั่นแหละค่ะถือเป็นบทที่แปลกใหม่นะที่ทำให้สาวอายค่ะปลดล็อก skin การแสดงไปได้อีกหนึ่งระดับชมความปั่นป่วนความน่ารักของนางเอกจอมวางแผนอย่างตัวเล็กในละครเรื่องยมทูตกับผู้สาวได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ ทุ่มหนึ่งทั้งช่อง 3 HD
ใช่แล้วก็ปิดท้ายละครใหม่เรื่องล่าสุดนะคะเจ้าแม่ซ่อนกลิ่นกับบทของน้องพรีมรณิดานั่นเองนะคะต้องบอกว่านะคะใครที่เป็นแฟนละครสายมูแล้วก็
ค่ะ อื ม
comedy ค่ะต้องติดตามเรื่องนี้นะคะว่าน้องพรีมเนี่ยรับบทเป็นเจ้าแม่ร่างทรงที่คอยช่วยเหลือชาวบ้านนะคะมี
อืม
sense เห็นผีแต่ว่ากลัวผีค่ะ
เออ
รับบทเป็นเจ้าแม่ซ่อนกลิ่นนั่นเองนะคะแล้วก็มีฉายาในเรื่องด้วยว่าอีซ่อนตาทิพย์ค่ะกากันมากนะคะเรื่องนี้ก็โอ้โหมีตลกคับข้างเลยแล้วก็เราก็จะได้เห็นน้องพรีมอีกลุคนึงแบบว่าเป็นโกโก้
เออ ชอบ อืม ค่ะ
นะคะงานนี้บอกคำเดียวเลยนะคะว่าคนดูจะได้ดูน้องพรีมพลิกลุคโชว์ skill เล่น comedy จัดเต็มขนาดละครยังไม่เริ่ม
ค่ะ
on air สาวพรีมก็ได้ออกมางัด step สเต็ปเดนโชว์เพลงอันยองใส่ย่อ
ชอบมากเลยเพลงนี้
จริงนะคะ
พี่แจ๊คต้องไปเต้น
ว่าจะโคบอยู่นะคะ ก็ติดตามละครเรื่องซ่อนกลิ่นได้นะคะกำลังจะลงจอแอร์ตอนแรกวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เวลา 2 ทุ่ม 20 นาทีนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่านี่แหละค่ะ คือ 5 นางเอกช่อง 3 ที่กำลังละครปังๆอยู่ตอนนี้
ถูกต้องนะคะคุณค่ะติดตามได้เลยละกันนะคะอ่ะแต่ว่าทิ้งท้ายหน่อยสำหรับโปรโมชั่นดีๆจาก DB9 นะคะใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยค่ะที่ 02 666 9456 นะคะโปรโมชั่นดีๆเอาไปดูแลสุขภาพตอนนี้สภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงบางทีร่างกายของเรามันปรับไม่ทันนะคุณนะคะหาสมุนไพรไปดูแลกันนะจ๊ะ
คุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ ติดตามโอกาสหน้ารับรองว่าแซ่บแน่นอน วันนี้เราสองคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ